คือยังไงล่ะเพื่อน คือผมต้องมาพากใหม่อีกทีคือไมค์มันไม่ดังนะ โคตรลำบากเหี้ย ก็มาดูกันนะเพื่อนๆก็นี่กดมาถึงมันก็เข้าเซิร์ฟเลยนะ อ่าคือกูต้องมานั่งพากอีก ก็คิดดูนะเพื่อนๆผมจะพากทำไมอ่านี่ก็ใส่รหัสนะเพื่อน คือเปลี่ยนชื่อก่อนนะ ตั้งชื่อในในไฟล์ก่อนแล้วก็เปลี่ยนรหัสนะ โอเค อ่าเปลี่ยนรหัสแล้วใช่ไหมโอเคเนี่ยเราจะมาเกิดนะ คือ เรากด Y เพื่อออกประตูนะเพื่อนๆ ก็คือ นี่เพื่อนๆพอออกมาถึงมันก็จะมีรถนะ รถก็ คือจัดกิจกรรมทุกตอนค่ำนะครับดัดโลนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะ ก็กด H นะ กด H เรียกรถอ่า ก็มันมีรถให้เลือกนะ ถึงเราจะใส่ ไอ ดี รถก็ได้นะ ก็เหมือนกัน กด ประมาณนี้นะอ่านี่ไปสนามแข่งนะกด H อีกทีเพื่อไปสนามแข่ง อ่ากด H อ่าไปสนาม เลือกเอาว่าจะไปสนามอะไรอ่าก็กดไป ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ อ่าเห็นไหมรถมันรถมันจะทะลุเพื่อน อ่า มันมันทะลุอ่า นี่ก็ดูคนนะก็ห้าสิบคนนะ ถ้าตอนกลางคืนก็เอ่อหนึ่งร้อยคนนะตอนกลางคืนอ่ะ ก็จะจัดกิจกรรมขับรถเล่นกัน อ๋อเห็นไหมก็มีการแข่งรถกันเกิดขึ้นนะ คือรถความเร็วมันเท่ากันแล้วมันจะแข่งกันทำเพื่อ โอ้ อ่า ก็อย่างนี้นะเพื่อนๆอ่าเรียกรถอีกทีนึง อ่าเนี่ยทำกิจกรรมแล้วเพื่อน เอ้ยกรอก ไอ ดี รถดิไม่ใช่เออ ถ้าเราจะไปทำกิจกรรมเราก็ต้องเรียกรถก่อนนะ เรียกรถจากการนึงอ่า แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างอ่าเข้าร่วมกิจกรรมเห็นไหม เรากดเข้าไป อ่า อ่าเด็กเว้นแถวไหนนะ ก็เท่านี้แหละเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องโหลดอะไรบ้างนะก็ โหลดแต่ตัว apk ก็เปลี่ยนชื่อนะ ก็เล่นได้แล้วเปลี่ยนชื่อที่ไฟล์นะ Data เนี่ยมันมีไฟล์เปลี่ยนชื่อตัวเข้าออนไลน์ Data ตัวเข้าออนไลน์ จะโหลดเลยหรือว่าเอาของตัวเก่าก็ได้นะของตัวเซิร์ฟเก่าอ่ะ นี่นะชื่อเซิร์ฟก็ IRONMANZING ยังเปิดซิงอยู่นะอ๋อ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ดันโหลดทุกคืน อืมนั่นแหละผมก็ไม่รู้จะพูดภาษาอะไร อ่าเปลี่ยนชื่อนะเพื่อนอ่า Data ตรงนี้นะ ก็คลิปผมก็มีเท่านี้นะเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม